คือคือถ้าเราพูดถึงแค่ว่าระบบการเลือกตั้งทั่วๆไปนะในทางวิชาการด้านรัฐศาสตร์หรืออะไรเนี่ยนะครับมันก็แบบหนึ่งนะ แต่พอเติมคำว่าไทยปุ๊บโอ้โหจินตนาการมันจะบรรเจิดมากเลยมันจะมาทั้งเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่อาจารย์เกริ่น เรื่องการเมืองอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่ รู้จักกับงานชิ้นนี้มาตั้งแต่สมัยที่มันเป็นรายงานวิจัยนะครับเพราะว่าทางสถาบันปกเกล้าเนี่ยก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ประจักษ์เนี่ยให้ช่วยทำงานวิจัยให้เกี่ยวกับการเลือกตั้งในช่วง ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ยิ่งเข้าใจดีด้วยเจตนารมณ์ดั้งเดิมเนี่ยคือถามว่าทำไมเราต้องทำงานวิจัยเรื่องระบบเลือกตั้งในการเมืองไทยก็เพราะว่าโอ้โหมันเป็นมหากาพย์ที่ทุกๆครั้งอ่ะที่เรามีการ พูดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปฏิรูปการเมืองนะจะใช้คำใหญ่ๆมาดูสวยเนี่ย การร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ประเด็นแรกเลยอ่ะนะไม่ต้องบอกว่าแรกๆด้วยนะไม่ต้องเติมไม่ยมกด้วยประเด็นแรกเลยที่พูดถึงก่อนเลยอ่ะก็คือ จะออกแบบระบบเลือกตั้งยังไงกัน เพราะว่าอันนี้มันหมายถึง จุดหมายปลายทางของศึกอำนาจทางการเมืองในประเทศไทยเลยอะว่าใครจะได้เข้าสู่อำนาจหรือใครจะ ไม่ได้กลับเข้าสู่อำนาจก็ด้วยการออกแบบไอ้ระบบเลือกตั้งนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการเมืองที่โอ้โห หยิบยกขึ้นมาทีไรก็อย่างที่บอกครับมหากาพย์แล้วก็ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งมากและทุกๆครั้งอ่ะคุณูปการของมันอย่างที่อาจารย์บุรวิทย์เล่าถึงอ่ะเวลาที่เราหยิบเรื่องขึ้นนี้ขึ้นมาแม้ว่านะในใจของคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการออกแบบระบบการเลือกตั้งในประเทศไทยนะ จะโอ้โหพูดคำสวยๆว่าเราจะต้องอะไรล่ะสะท้อนเสียงประชาชนอะไรให้เกิดประโยชน์ในการปฏิรูปทางการเมืองแก้ปัญหาในอดีตอะไรต่างๆนานานะ แต่ว่าในใจเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นตัวแสดงประเภทผู้เล่นเนี่ยเขาก็คิดอยู่เสมอสมการที่อยู่ในใจก็คือว่า จะทำยังไงที่ให้ออกแบบแล้วเขาจะได้กลับเข้ามา ในในอะไรล่ะในสัดส่วนทางเชิงอำนาจที่มันเพิ่มสูงขึ้นด้วยอ่าต่างคนต่างจะคิดในมุมว่าทำยังไงตัวเองจะได้เปรียบ นะครับอันนี้คือในมุมผู้เล่นนะในในมุมของผู้ออกแบบที่ไม่ใช่ผู้เล่นเอ้ยถามว่าไปเกี่ยวอะไรกับเขาน่าจะวางตัวเป็นกลางนะแต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอกเราก็ทราบกันดีคนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการออกแบบเรื่องระบบการเลือกตั้งในประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็ มีภารกิจเฉพาะของตัวเองมาด้วยกันทั้งนั้นแปลว่า เขามีโจทย์อะไรบางอย่างมา เวลาเขามาออกแบบสิ่งนี้ที่เรียกว่าระบบการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะต้องคิดให้มันตอบโจทย์นั้นด้วย อ่ะเช่นโจทย์คือในอดีตอ่ะสมมติพูดแบบกลางๆนะไม่ต้องต่อว่าใครก่อน ปัญหาคือมันเป็นระบบที่ เลือกตั้งไปแล้วมันเกิดรัฐบาลเสียงข้างมากล้นเกิน อ่าเสียงข้างมากแบบเกินครึ่งไปเยอะๆจนตรวจสอบไม่ได้กลายเป็นเข้าข่ายเผด็จการรัฐสภาอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราต้องมาออกแบบระบบการเลือกตั้งยังไงก็ได้ให้ไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกอะไรเนี้ยอ่ะมันจะมีแบบเนี้ยโจทย์แบบเนี้ยคือคือจะถูกตั้งขึ้นมา เสมอทุกครั้งที่มีการออกแบบนะครับ และมันก็เลยเป็นที่มาว่าไม่ว่าจะมีการพูดเรื่องนี้ในลักษณะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็ก หรือเปลี่ยนแปลงใหญ่เปลี่ยนแปลง ใหญ่เนี่ยหมายความว่าก็เปลี่ยนทั้งระบบเลยเช่นตอนรัฐธรรมนูญสี่สิบเราเปลี่ยนจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตอย่างเดียว มาเป็นระบบ สองบัตรเลือกตั้งอย่างเงี้ยมีทั้งแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยหรือจะเป็นแค่ปรับเล็กเช่นตอนที่ปรับสมัยรัฐธรรมนูญปีห้าสิบครั้งที่หนึ่งก็คือตอนแรกออกแบบไว้ว่าอ่ะเป็นระบบสองบัตรนะแบบแบ่งเขตเราเป็นแบบเขตพวงใหญ่คือมีเขตตั้งแต่หนึ่งถึงสามคนเหมือนก่อนรัฐธรรมนูญสี่สิบแต่ว่าเขตบัญชีรายชื่อเป็นบัญชีรายชื่อแบบมีภูมิภาค ทีนี้พอเกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองขึ้นมาก็มีการปรับเล็กก็คือไปปรับไอ้แบบแบ่งเขตให้กลายเป็นเขตเดียวคนเดียวกลับมาอะไรแบบนี้นะครับ อันเนี้ยอ่ะตัวอย่างแบบปรับเล็ก ไม่ว่าจะปรับเล็กหรือปรับใหญ่สุดท้ายเนี่ยพอเราย้อนไปดูว่าไม่ว่าเขาจะเถียงกันด้วยเรื่องอะไรเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาจะต้องหยิบขึ้นมาพิจารณาด้วยเสมอก็คือว่าการสร้าง scenario อ่าสมมุตินะ เราออกแบบระบบเลือกตั้งนี้ขึ้นมาทดแทนระบบเก่า เราลองเอาผลลัพธ์ของระบบเก่าเข้ามาแทนที่ภายใต้ระบบใหม่ซิว่า มันจะได้ตามโจทย์ที่เราคิดกันไว้ไหมเช่นพอเปลี่ยนจากระบบหนึ่งไปสู่ระบบหนึ่งแล้วเราบอกว่าปัญหาสมมติปัญหามันคือระบบเผด็จการเสียงข้างมากในสภามากเกินไปเสียงล้นเกินใช่ไหมพอเอามาเปลี่ยนระบบใหม่คำนวณแล้วเออ จากเดิมที่เขาเคยได้เช่นสองร้อยแปดสิบที่นั่งมันลดไปเหลือสองร้อยยี่สิบที่นั่งเออแปลว่าอย่างนี้ตอบโจทย์อย่างเงี้ยมันมันมันจะเกิด scenario แบบนี้อยู่เสมอๆในการเวลาที่เขาไปได้ออกแบบกันนะครับแล้วไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้เรื่องกล่าวหานะครับมันเป็นเรื่องที่มันมีพยานหลักฐานนะหลายๆครั้งเนี่ยอย่างรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยชัดเจนเลยมีเอกสารแนบท้ายที่คำนวณเรื่องพวกนี้ออกมาชัดเจนมากนะครับว่าเออมันมีความมีความพยายามสร้าง scenario กันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของสังคมการเมืองนะคือเอาภาพใหญ่โดยเฉพาะระดับตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยถือว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเขาในการชี้ชะตาชีวิตของตัวเอง ส่วน ประชาชนเดี๋ยวมันโดยคำถามที่สองด้วยเป็นคำถามตามมานะแต่ในคำถามแรกอะสมการของประชาชนเนี่ยมักจะถูกใช้เป็นเพียงข้ออ้างเฉยๆ ว่าโอเคไอ้ระบบแบบนี้ถามว่าทำไมเราอยากให้มันไม่ถูกอะไรล่ะ ผลลัพธ์ของระบบเลือกตั้งมันไม่แปรเปลี่ยนไปเป็นระบบที่เขาอาจจะใช้คำใหญ่ว่าระบบเผด็จการรัฐสภาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องการให้ เสียงข้างมากของระบบรัฐสภาซึ่งในทางทฤษฎีมันก็มันก็เอื้อให้เขาพูดนะว่าระบบรัฐสภาเนี่ยเสียงข้างมากของสภากับรัฐบาลเนี่ยมันพวกเดียวกันการตรวจสอบถ่วงดุลมาเลยมีความสำคัญจำเป็นถ้ารัฐบาลครองเสียงข้างมากแล้วยังเป็นเสียงข้างมากล้นเกินในลักษณะที่คุมได้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะทำให้ระบบตรวจสอบภายใต้กติกาแบบนี้มันทำไม่ได้เลยแปลว่าที่เขาทำการสังคายนาระบบการเลือกตั้งก็เพื่อนี่ไงจะทำให้เสียงประชาชนที่อาจจะอยู่ข้างฝั่งเสียงข้างน้อยเนี่ยมีความหมายมากขึ้นในการไปตรวจสอบ รัฐบาลซึ่งเป็นเสียงข้างมากโดยธรรมชาติได้มากขึ้นอะไรแบบนี้รวมไปถึงบางครั้งเวลาเขาเปลี่ยนอาจจะดูเหมือนแบบปรับเล็กนะอย่างเช่นกรณีที่ยกไปอ่ะปรับจากเขตใหญ่อ่ะหนึ่งถึงสามคนมาเป็นเขตเดียวคนเดียวอะไรเงี้ยข้ออ้างที่มักจะอ้างเสมอก็คือเพื่อประชาชนจะได้มีตัวแทนที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนึกออกไหมเวลาเป็นเขตใหญ่อ่ะเขตละสามคนอ่ะเขาก็จะบอกว่าโอ้โหเขตนี้ดูแลประชากรตั้ง สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน คน อ่ามันจะดูแลประชาชนได้ไม่ทั่วถึงแต่ถ้าซอยลงมาเป็นเขตละแสนห้าถึงสองแสนโอ้เขาจะใกล้ชิดกับประชาชนได้มากขึ้นอะไรแบบนี้มันก็จะมีข้ออ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ด้วยเสมอเพราะฉะนั้นในสมการแรก ความสำคัญของต่อประชาชนมักจะถูกกลายเป็นการอ้างเพื่อให้เกิดความชอบธรรมในการปรับเปลี่ยนระบบเพื่อบรรลุเป้าหมายนะครับ ส่วนสุดท้ายที่เป็นคำถามข้อที่สองก็คือว่าแล้วจริงๆกับประชาชนจริงๆมันมีความสำคัญขนาดไหน พอตอบคำถามข้อแรกแบบเมื่อกี้นะซึ่งค่อนข้างจะมีอคตินิดหน่อยนะกับคนออกแบบนะ ก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาคิดแบบนี้นะคิดบนผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคิดบนความเอารัดเอาเปรียบนะ แปลว่าการที่ประชาชน รู้ทันระบบการเลือกตั้งน้อยเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์กับคนกลุ่มแรกมากเท่านั้น นะครับเราเราจะสังเกตเห็นว่าบ่อยครั้งอ่ะเวลาที่เราตั้งคำถามกับระบบการเลือกตั้ง เราไม่ได้ตั้งคำถามเฉพาะระบบในภาพใหญ่นะว่าเอ้ยมันมีบัตรกี่ใบมันมีระบบการเลือกตั้งแบบเขตบัญชีรายชื่อยังไงนะ บางทีมันจะโยงไปถึงรายละเอียดของแต่ละตัวระบบมัน นะครับเอาง่ายๆอันนึงอ่ะที่เป็นเอกลักษณ์ไทยเลยนะอันนี้ขอใช้คำนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของระบบเลือกตั้งไทยเลยนะพอไม่ไม่ว่าเราจะออกแบบระบบอะไรมาก็ตามพอเราไปจัดการเลือกตั้งจริงเนี่ยสิ่งที่ต้องมีควบคู่กันเสมอคือ เบอร์ <laughs> ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าหลายประเทศเขาไม่ต้องมีเบอร์ก็ได้นะเขาก็เลือกตั้งกันได้นะแต่ของประเทศไทยอ่ะเบอร์เผลอๆสำคัญกว่าชื่อคนชื่อพรรคและใดๆก็ตามอีกนะครับเบอร์ขอให้มีเบอร์ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือประชาชนโอเคอาจจะเข้าใจภาพใหญ่ของระบบเลือกตั้งรู้ว่าโอเคฉันไปคูหาฉันจะได้บัตรมาสองใบใบหนึ่งเลือกคนที่รักใบหนึ่งเลือกพรรคที่ชอบตามสโลแกนของกกตนะแต่ ถ้ารายละเอียดนะมันไม่เอื้อ ให้เขาเข้าใจ ในส่วนปลีกย่อยอ่ะเช่นเบอร์เนี่ยเราเห็นมาหลายรอบแล้วโดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญหกสิบน่ะเลือกตั้งมาสองครั้งปีหกหกแม้ว่าจะกลับมาใช้สองบัตรแต่กลับมาใช้สองบัตรที่เบอร์เขตกับเบอร์บัญชีรายชื่อเป็นคนละเบอร์กัน เราก็จะเจอปรากฏการณ์ มหากาพย์อีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งซึ่งกระทบหมดกับ กับผลลัพธ์ที่มันออกมา โอเคปีหกหกมันอาจจะกระทบดูเหมือนไม่เยอะนะแต่จริงๆอ่ะก็ไม่ใช่น้อย ปีหกสองก็ดูเหมือนไม่เยอะเพราะมันแค่บัตรใบเดียวแต่มันก็ไม่ใช่น้อยนะอ่ายกตัวอย่างง่ายๆอันนึงที่กระทบกับประชาชนโดยตรงเลยก็คือว่าเอาทางทฤษฎีก่อน เวลาเราพูดถึงการเลือกตั้งอ่ะเราย่อมอยากจะให้ผลลัพธ์ที่มันออกมา ของการเลือกตั้งอ่ะมันสะท้อนเจตจำนงเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกแบบตรงไปตรงมาก่อน นะครับ ปรากฏว่ามันมีหลักฐานหลายส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเจตนารมณ์ของประชาชนไม่มันไม่ได้ถูกสะท้อนออกมาตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างง่ายๆเอาแบบยังไม่ต้องคิดลึกนะเอาแค่สัดส่วนของประเภทบัตรเสียก่อน บัตรไม่ประสงค์จะลงคะแนนอะไรแบบนี้นะครับเราก็พบว่าเฮ้ย ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งไปแบบไหนเนี่ย ปรากฏว่า โดยเฉพาะไอ้บัตรเสีย มันก็ยังเยอะอยู่เสมอ เออคือสำหรับคนจัดการเลือกตั้งอาจจะบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากนี่ไงประชาชนเขาแสดงออกซึ่งความไม่พอใจโน่นนี่นี่นั่นอ่ะก็ได้มันก็พูดได้แต่ถ้าไปดูจากหลักฐานเชิงประจักษ์นะที่หน่วยเลือกตั้งอ่ะใครไปเฝ้าติดตามการนับคะแนนก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่หรอกมันเกิดจากความที่ประชาชนสับสนเข้าใจผิด ซึ่งมันมีตั้งแต่การเข้าใจผิดในกระบวนการวิธีการของการกา ที่บัตรเลือกตั้งมันไม่เอื้อให้มันไม่มีข้อมูลอะไรให้ประชาชนได้เลือกว่าตกลงเบอร์นี้มันคือพรรคไหนมันคือคนไหนกันแน่เพราะมันมีแต่เบอร์จริงๆในบัตรเลือกตั้งโดยเฉพาะแบ่งเขตในบัตรบัญชีรายชื่ออาจจะมีโลโก้พรรคเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่หนักไปกว่านั้นหนักที่หนักไปกว่านั้นคือ มันเกิดจากความเข้าใจผิดจริงๆเพราะว่า ในระหว่างก่อนที่จะเข้าคูหากาเบอร์อะไรต่างๆกันเนี่ย พรรคการเมืองก็อาศัยนี่แหละช่องว่างของระบบ ที่ มันออกแบบมาว่ามีสองบัตรแล้วเช่นบัตรเบอร์สองเบอร์ไม่ตรงกันเวลาหาเสียงเราจะเห็นปรากฏการณ์นี้เอาแบบล่าสุดนะอย่างปีหกหกเราจะพบว่าเฮ้ยบางพรรคที่เขาไม่มีคะแนนแบบบัญชีรายชื่อเลยเนี่ย เขาก็ยอมสละทิ้งเลยนะ บัญชีรายชื่อของตัวเองอะหลายพรรคเนี่ยป้ายหาเสียงที่เคยขึ้นเบอร์บัญชีรายชื่อไว้ไปลบออกก็มี อย่างเงี้ยหรือพยายามทำ ไอ้บัญชีรายชื่อบัตรไอ้อะไรล่ะป้ายหาเสียงของผู้สมัคร แบบแบ่งเขตเนี่ยให้โทนเดียวกับพรรคที่ได้รับความนิยม ในพื้นที่นั้นๆเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าผู้สมัครคนนี้กับพรรคที่เป็นที่นิยมในพื้นที่เนี่ย คือพรรคเดียวกัน แล้วในเมื่อมันคนละเบอร์ประชาชนก็จะไปกาโอเคประชาชนรับรู้แล้วพรรคนี้หาเสียงมาด้วยเบอร์นี้สบายใจแล้วไปกา แต่เขตคิดว่าคนคนนี้ยังอยู่กับพรรคนี้แต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วหรือไม่อาจจะไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนก็ได้แต่เขาทำโทนให้เป็นที่คุ้นเคยว่าเออเป็นพวกเดียวกันเขาก็ไปกาให้กับเบอร์นี้ ก็เกิดขึ้นซึ่งไอ้แบบนี้มันพิสูจน์ด้วยด้วยบัตรเลือกตั้งไม่ได้ไงที่ผลที่ออกมาเราก็ต้องไปนั่งวิเคราะห์เองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่คนคนนึง แบบได้คะแนนแบ่งแบ่งแบ่งเขตสูงมากจนชนะเลือกตั้งในขณะที่ความนิยมต่อพรรคเขาแทบไม่มีเลยอะไรแบบนี้อ่ามันมันอันพวกนี้ว่าต้องไปไล่ตีความเอานะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาอันนึงของการออกแบบระบบการเลือกตั้งที่มันไม่ใช่แค่ภาพใหญ่ แต่บางทีเนี่ยในภาพย่อยๆเนี่ยพอมันคิดบนฐานว่าจะเอาเปรียบซึ่งกันและกันพยายาม ออกแบบทุกวิถีทางเพื่อจะชนะเข้าสู่การ อำนาจทางการเมืองเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้หลายๆเรื่องที่เรามีการท้วงติงว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้ประชาชนจะสะดวกมากขึ้นจะเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นกลับไม่ถูกดำเนินการให้ทำเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันก็อดที่จะถูกตั้งคำถามไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามสองข้อนี้แบบแบบนี้ไปก่อนนะว่าอันที่หนึ่งมันสำคัญมากแต่มันสำคัญมากในลักษณะที่พอมาเติมคำว่าไทยไปต่อท้ายคำว่าระบบเลือกตั้งแล้วเนี่ย มันจะถูกบิด ให้ไปเข้าทางตัวผู้เล่นให้ไปเข้าทางคนที่อยู่เบื้องหลังการของของผู้ที่มีอำนาจมาก เป็นพิเศษโดยมีประชาชนเป็นเพียงข้ออ้าง นะครับในขณะเดียวกันเรื่องความรู้ความเข้าใจเนี่ยจริงๆมันสำคัญมากแต่มันที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อยได้ถูกทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่าง แท้จริงมากนักนะครับมันถูกละเลยไปบางเรื่องครับ